ค่ะ
เจอปูนสามกระสอบหมดก็โอเคแล้ว นี่ไงอาร์มช่วย
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล
จะให้อาร์ม ช่วยได้เปล่า ช่วยยังไม่ได้หรอ เฮ้ยอาร์มน่าจะช่วยนะ เอาท่าไหนดี นี่เนาะ
ตาทำไมเราไม่ทำเอาแผ่นนั้นน่ะรองแล้วก็ให้มันไหลไปนู่นเลย
ก็ผมเจอคนช่วยแล้วครับ วันนี้
ให้เอาอาร์มช่วยเหรอ ให้ตาอ้ออะไรช่วยขนหิน ขนทรายวันนี้น่ะ เอา ตานายทำเสร็จแล้วเจ้าจะเทใส่กระบะนั่นเหรอ แล้วก็ตักเอาเหรอ
เออ เราไม่เทใส่กระบะเราจะเทใส่อะไร ทุกครั้งที่เราทำก็ทำแบบนี้ มันต้องเทใส่กระบะก่อน เทจ้วกใส่นี่ อ่ะโอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวก็จะ ลุยผสมปูนเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวให้ คุณตาเพิ่น ตักน้ำตักอะไรมาเตรียมไว้รอ นะ สายไฟ ว่าโม่ปูนมันต้องใช้ไฟ อามเคยใช้อยู่บ่โม่ปูนนี่ เอาตอนไปทำงานเอ๊ะไม่เคยบอก เปิดโม่ปูนโชว์อาร์มก่อน โม่ปูนเราไม่รู้มันเป็นยังไง เดี๋ยวลองติดเครื่องดูก่อนมันยังติดอยู่เปล่า ไม่ได้ใช้งานนาน โอ้ยังได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ยังหมุนอยู่นะท่าน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ส่งโม่ปูนมาให้ใช้ ผมก็ไม่ได้ใช้งานมันนานเลย เดี๋ยวงานนี้แหละ จะได้ใช้ให้คุ้มค่าเลย โม่ปูน เทปูน สามกระสอบวันนี้ มีปูนอยู่สามกระสอบ เดี๋ยวถ้าไม่พอ พรุ่งนี้ซื้อมาเพิ่มแล้วก็เท เอาให้มันพอดีนะครับ เดี๋ยวให้คุณตาช่วย คุณตาช่วยได้หรือเปล่าวันนี้นะ ช่วยตักน้ำมาไว้นี่ได้หรือเปล่า เออ เอาน้ำมาไว้นี่ก็ได้ จะได้ผสมปูน จะได้ไม่ต้องไป เอาถังใหญ่ๆมาก็ได้ตา
ถังใหญ่มีน้ำหรือเปล่า ไหนคุกเคอะเจ้าไปไหนหมดตะไหน ตาตักทรายใส่ก่อนเหรอ ตาไนตักทรายใส่เหรอ นี่ยังตั้งนี่สะดวกสบายกว่า ระวังเตะสายไฟนะ
แล้ววันนี้ตักน้ำใส่นี่ เออ มันจะได้
เปิดน้ำใส่เลย
เออ เอา
ตักทรายก่อนแล้วกันนะ
ฮะ ปูน
ไม่ใช่ เอาน้ำใส่ไปในนี้ก่อน มันจะได้ไม่นี่ไม่ใช่เหรอ
สูตรไหนอะ โอ้ ตัวนี้เหมือนมีบุญเลย โอเค ไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยผสม คลิปนี้ไว้ก่อนดีกว่า
คลิปนี้เตรียมเหรอ
เตรียม เตรียม
คลิปนี้เตรียมอุปกรณ์ เตรียมข้าวของนะคะเนาะ เตรียมเทปูน มาลุ้นกันว่าวันนี้ภารกิจของเราจะทำถึงไหนนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ